ทั่วไปแล้วก็กลไกสิทธิแรงงานข้ามชาติ ซึ่งแต่ละกลไกนี้ก็จะมีวิทยากรมาพูดให้ฟังแยกย่อยลงไปอีกอะค่ะก็คือนี่คือภาพรวมๆที่อยากให้ทราบกันนะคะเพราะฉะนั้นถ้าดูกำหนดการเนี่ยมันจะโดดไปโดดมา ก็คือขอให้เวลาดูก็คือดูว่าเสามันอยู่ ตรงบทมันอยู่ตรงไหนบ้างก่อนนะคะแล้วก็ค่อยมาดูสิทธิทั้ง3ตัวที่บอก อย่างที่เราเรียนไปแล้วเมื่อเช้าก็คือ มีเสาการเมืองความมั่นคงใช่ไหมคะ แล้วก็คือเสาต่อไปก็เดี๋ยวจะลงตอนช่วง3 โมงก็คือในกำหนดการก็จะเขียนว่าเจาะลึกเสาสังคม แล้วเขาก็จะควบACWC หรือกลไกสิทธิผู้หญิงและเด็กเข้าไปด้วยเพราะคนวิทยากรที่มาเนี่ยสามารถพูดได้ทั้งสองเรื่องนี้ค่ะเป็นคนดูแลอยู่ แล้วก็เสาสุดท้ายเรื่องเสาเศรษฐกิจมันจะอยู่ในวันพรุ่งนี้โดยอาจารย์ประพัฒน์ แล้วก็ที่เสาเศรษฐกิจก็คือที่เราได้ยินว่า AEC AEC ทุกวันนะคะจริงๆ AEC ไม่ใช่ประชาคมอาเซียนนะคะ AEC คือเฉพาะเสาเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงอาเซียนนี่อย่าพูดว่า AEC เพราะมันไม่ใช่มันเป็นแค่เสาเดียว เราก็คือพูดไม่ครบอาเซียนนะคะ แต่ละเสามันก็จะมีชื่อย่ออย่างเงี้ยค่ะอย่างเสาสังคมก็ ASCC เสาเศรษฐกิจก็ AEC อย่างเงี้ยมันก็จะมีชื่อย่อๆกันไป ทีนี้พอเรารู้ครบ3เสาแล้วเราก็มาดูที่กลไก กลไกแรกก็คือเดี๋ยวจะอีกสักพักหนึ่งต่อจากคุณชลิดาพูดก็จะเป็นกลไกสิทธิกลไกแรกเลยคือกลไกสิทธิแรงงานข้ามชาติหรือเราเรียกย่อๆว่า ACMW เกี่ยวกับแรงงานข้ามชาติในอาเซียนกลไกนี้ยังไม่ค่อยไปไหนเท่าไหร่เพราะยังตกลงกันไม่ได้ระหว่าง10ประเทศประเทศก็เป็นประเทศก็เป็นประเทศรับบางประเทศก็ส่งก็ ตกลงกันไม่ได้ค่ะอุ้ย แล้วก็ กลไกต่อไปก็คืออยู่บ่ายนี้เหมือนกันประมาณ3 โมงก็จะมีคุณปัชญานีจากพม.มาพูดเรื่อง กลไกสิทธิผู้หญิงและเด็กหรือเราเรียกย่อๆว่า ACWC ส่วนกลไกใหญ่กลไกสุดท้ายที่เกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนคือพูดโดยอาจารย์ดร.อะไรนะ อาจารย์ ดร.อะไรนะ อาจารย์ศิวภาค่ะอาจารย์ศิวภาจะรับหน้าที่เป็นอาจารย์เป็นอดีตผู้แทนไอชาหรืออดีตผู้แทนไทยในคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนอาเซียนเพราะฉะนั้นอาจารย์รู้เรื่องนี้เป็นอย่างดีมากค่ะใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนในอาเซียนนี่ถามอาจารย์ได้เลยค่ะ ก็คือนี้ก็จะ จ้า พรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้อันนี้ก็คือจะครอบคลุมเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะรู้กลไกสิทธิ2ตัวคือผู้หญิงและเด็กและแรงงานข้ามชาติ แล้วก็เสาการเมือง ความมั่นคงที่วันนี้เราจะได้รู้นะคะแล้วก็คือเดี๋ยวพี่ชลิดาจะเสริมให้ในเรื่องของอาเซียนกับภาคประชาชนว่ามันเชื่อมโยงกันยังไงได้บ้าง ก็คืออธิบายกำหนดการสั้นๆแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวเราจะเริ่ม บทเรียนต่อไปก็คืออาเซียนกับภาคประชาชน ยังไม่ขึ้นเหรอ พี่คิตตี้ พี่สั่งให้เขาหน่อย มันยังไม่มาแต่เริ่มเขาไม่ได้ยิน ให้เขามาดูให้หน่อย
เราก็พูดไปก่อนเรื่อยๆเนาะมันยังไม่ขึ้น PowerPoint พอดี ยายแอปให้การบ้านพี่ยากยาก ยายแอปมันให้การบ้านพี่ยาก พี่ก็ ยังไม่ค่อยมีเวลาเตรียมตัวให้ดีเนาะเพราะว่ายุ่งอยู่หลายเรื่องแต่ก็ทำการบ้านเมื่อคืนก็อาจจะได้มาส่วนหนึ่งนะคะ การหัวข้อที่แอปเขาให้พี่ทำก็คืออาเซียนกับการมีประชาชนเป็นศูนย์กลางนะคะ ทีนี้จากที่ คำว่าอาเซียนที่มีประชาชนเป็นศูนย์กลางความจริงเนี่ยมันจะอยู่ในเอกสารของอาเซียนที่พูดเอาไว้มันไม่ได้เกิดขึ้นมาเองลอยๆใช่ไหมฮะอาเซียนเขาก็ยังมีเจตจำนงแหละที่จะพูดให้ความสำคัญกับประชาชนนะคะ วาทกรรมอันนี้เนี่ยมันจะอยู่ในกฎบัตรอาเซียนนะคะซึ่งถือเป็นเอกสารสำคัญที่เมื่อกี้ทางพี่หมูก็พูดเอาไว้พอสมควรเกี่ยวกับกฎบัตรอาเซียนนะคะ อยู่ในอารัมภบทของกฎบัตรอาเซียนนะคะจะกล่าวเอาไว้ว่าอาเซียนตกลงใจอย่างแน่วแน่ถึงการพัฒนาอย่างยั่งยืนเพื่อประโยชน์ของประชาชนรุ่นปัจจุบันและอนาคต และตั้งมั่นให้ความเป็นอยู่ที่ดีการดำรงชีวิตและสวัสดิการของประชาชนจะเป็นศูนย์กลางของการสร้างประชาคมอาเซียนนะคะอันนี้จะอยู่ในเอกสารกฎบัตรอาเซียนนะคะ และในหมวดที่1นะคะใน กฎบัตรอาเซียนในหมวดที่1นะคะ ความมุ่งหวังและหลักการในข้อ 13นะคะของกฎบัตรอาเซียนก็กล่าวเอาไว้ว่าเพื่อส่งเสริมอาเซียนที่มีประชาชนเป็นศูนย์กลางซึ่ง ทุกภาคส่วนของสังคมได้รับการส่งเสริมให้มีส่วนร่วมและได้รับผลประโยชน์จากกระบวนการการรวมตัวและการสร้างประชาคมของอาเซียน อันนี้จะอยู่ในเอกสารกฎบัตรของอาเซียนซึ่งถือเป็นเอกสารสำคัญนะคะที่ถือเป็นธรรมนูญที่ทุกคนจะต้องปฏิบัติร่วมกันและ10ประเทศก็ได้ลงนาม เรียบร้อยแล้วนะคะ มันยุ่งเรื่องเทคนิคนะดูสิมันจุกจิกจุกจิกขัดคอตลอดเลย <laughs> ยังไม่ขึ้น เดี๋ยวนะ จะให้พูดต่อไปเรื่อยๆหรือให้รอจ้ะ <laughs> จะให้รอไหมคะหรือยังไงพูดไปเรื่อยๆ เราจะเห็นว่าในแผนงานการจัดตั้งประชาคมสังคมและวัฒนธรรมอาเซียนเนี่ยจะพูดไว้เกี่ยวกับการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ เพิ่มพูนการกินดีอยู่ดีของประชาชนอาเซียนให้มีโอกาสทัดเทียมกันในการเข้าถึงการพัฒนามนุษย์ สวัสดิการทางสังคมและความยุติธรรมสร้างความร่วมมือในการสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยมั่นคงและปราศจากยาเสพติดสำหรับประชาชนอาเซียนและส่งเสริมอัตลักษณ์ของอาเซียนโดยผ่านการส่งเสริมความสำนึกถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรม และมรดกของภูมิภาคนะคะอันนี้มันจะอยู่ใน แผนการจัดตั้งประชาคมสังคมและวัฒนธรรมอาเซียนนะคะที่พูดถึงประชาชนอาเซียนเอาไว้ เราก็จะเห็นว่า อาเซียนนะคะมีความมุ่งมั่นที่ดี ในการที่จะพัฒนาอาเซียนเพื่อการกินดีอยู่ดีของประชาชน อาเซียนนะคะซึ่งเป็นเรื่องยินดีที่พวกเราเองก็ต้อนรับนะคะที่ ให้เกิดขึ้นนะคะ
กดปุ่มอะไรที่นี่นะ
ต้องไม่ขึ้น เดี๋ยวนะ
ที่ต้องกดคอม
เชิญ จะเอาตรงทำตรงไหนดี
restart คอมแม่พูดไปก่อนจำได้ไหม
จำไม่ได้จะไปจำได้ได้ไง
อันนี้
อันนั้นอย่าเพิ่งปิดเดี๋ยวจะพูดต่ออันนี้เสร็จแล้วอันนี้
มันต้อง restart ให้ลอง restart คอมอ่ะ
เขาจะให้ restart รอไปเดี๋ยวเนาะเบรก5 <laughs> นาที
ปิดอันนี้แม่เปิดได้ใช่ไหม
ได้
จำได้อยู่ไหนนะปิดเลยนะ
จ้ะ จ้ะ เดี๋ยวนะคะ เบรก